ตัง ตังไปไหนมา มีตังหายไปไหนมา หนูไปไหนมา หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนลูก ไปไหนคะ มาเล่น มาเล่นกับแม่ นางชอบให้ลูบนะคะ ทุกคน นางชอบให้ลูบ พูดอะไรอ่ะ หิวเหรอ หิวไหม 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 มีตังหิวไหม เข้าไปกินอาหารเลยไป หิวไหมคะ ไปไหน มันจะไปไหน ไปไหน <laughs> ไม่ยอมนะคะ จะเข้ามามุดนะคะทุกคน นางชอบขี้แกล้งนะคะ กินอะไร หนูจะกินหญ้าเหรอ ไม่เหมือนไอ้กวยจีนะคะ ไอ้กวยจีไอ้นั่นน่ะกลัวคนนะคะ แต่มีตังนางไม่กลัวนะคะ นางชอบเล่นกับคนนะคะ กินเลย กินดอกไม้เลย มีตังมานี่ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร นางไปเล่นบ้านข้างๆ บ้านมานะคะ จะไปไหน ฮะ จะมานั่งใกล้ๆ เหรอ นางชอบมานั่งข้างๆ แล้วก็สีสีนะคะ ชอบนั่งเบียดนั่งสี แมวตัวนี้ เดี๋ยวสักแป๊บก็นั่งหลับนะคะทุกคน ไปเล่นไป กินข้าวไป มีตังไปกินอาหารไป ไปเร็ว เข้าบ้านไปกินอาหารเลย แมวเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าสองพี่น้องไม่ได้เลี้ยงนะคะ ฟังเสียง มีตัง มีตังตอบหน่อย มีตัง <laughs> มีงอนด้วยนะคะ บางทีเราพูดอะไรรู้เรื่องนะ มีงอนด้วยนะ ทุกคน เดินกลับบ้านเฉยเลยนะบางทีอะ บางทีเราไม่แกล้งนะคะ เล่นอะไรอะ มีตัง เล่นอะไรอะลูก หนูคันเหรอ นางเล่นนะคะ นางเล่น ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูใหม่นะคะ